ปัญหาเขมรมาตั้งกำลังตั้งฐานทัพอยู่บนอุทยานแห่งชาติพระวิหารนี่แหละคุณอภิสิทธิ์
ครับ
ยอมให้เขาตั้งอยู่อย่างนี้ดีกว่าหรือว่าจะไล่ออกไปดีกว่ามาโต้กันปัญหาพวกนี้ต่างคนต่างพูดได้นี่นะครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญ บ้านเมืองไม่ได้อยู่ ไม่ได้ชี้ขาดอยู่ว่าใครโต้วาทีเก่งเพราะวันนี้คนไทยมันชามันชินและมันช้ำถ้อยคำพังเพยที่พูดกันจนติดปากวันนี้ก็คือรัฐบาลดีแต่พูดและไม่ทำอะไรเลยได้ทำก็ทำไม่เป็นเนี่ย
ครับ
มันกำลังเป็นศรที่ย้อนกลับไปเสียบแทงไปเสียบแทงพวกที่เป็นช่างพูด คือพวกช่างพูดพูดเป็นต่อยหอยและไม่ทำอะไรเลยนี่นะครับนานวันเข้าเนี่ย มันถูกจับขึ้นมาประมวล ว่าที่พูดมาแล้วไม่ทำและที่พูดแล้วไม่จริงเนี่ยตั้งกี่เรื่องมาแล้ว ถึงวันนี้เนี่ยผมเห็นว่าจะท้าโต้วาที
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์เขาไม่โต้ด้วยเรื่องอะไรเขาจะมาโต้ให้โง่
ครับ
เขาก็หาเสียงของเขาไปจัดตั้งมวลชนของเขาไป
ครับ
แล้วจะทำไงทีนี้
เพราะฉะนั้นท่านท่านชัยวัฒน์มองไงครับ
ครับคือก็พูดพูดพูดด้านรวมทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็อาจจะมีความเห็นบางเรื่องก็ตรงบางเรื่องก็ต่างกับคุณไพศาลนะฮะ
ครับ
ผมคิดว่าโดยโดยภาพรวมเนี่ยนะฮะในเรื่องของการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย พอผมจะมองต่างโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับสิ่งที่ผมมองต่างไปเนี่ย ผมผมเล่าให้ฟังนิดนึงคือว่า ประสบการณ์ในการที่ทำงานเรื่องมวลชน ประสบการณ์ในการวิเคราะห์สถานการณ์ประสบการณ์ในในในเรื่องของการ ประเมินแนวโน้มของสถานการณ์ในข้างหน้าเนี่ยนะครับที่ผ่านไปเนี่ย จะค่อนข้างที่จะถูกต้องแม่นยำนะฮะจากการที่ด้านหนึ่งก็มีข้อมูล
ครับ
ที่จากการที่แลกเปลี่ยนกันแล้วก็ลงในสนามนะครับจากอีกส่วนหนึ่งก็มองแนวแนวโน้มของสังคมว่ามันจะเป็นอย่างไร
ครับ
ในในเรื่องของเพื่อผมจะเปรียบเทียบให้เห็นระหว่างในเรื่องของพรรคการเมืองซึ่งผมจะเรียกว่าพรรครัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านในตรงนี้ ถ้าจะเห็นชัดเจนก็คือว่าหนึ่งการทำหน้าที่ของสสที่ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะครับ ในสภาเนี่ย โดยภาพรวมทั้งทั้งคู่แล้วเนี่ยอ่อนมากทั้งคู่ แต่เมื่อเปรียบเทียบความอ่อนของระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเราจะเห็นข้อแตกต่างกันค่อนข้างจะมากก็คือว่าการทำงานในการที่ทำหน้าที่ของสสนะฮะสภานิติบัญญัติก็ต้องทำหน้าที่ในการที่จะปกป้อง ผลประโยชน์ของประชาชนในประเทศชาติเนี่ย
ครับ
สสพรรคเพื่อไทยเนี่ย แทบจะนอกจากจะไม่ได้ทำอะไรแล้วเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าไปทำในในลักษณะที่เป็นการตรงกันข้ามคือแทนจะเอาผลประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติเป็นตัวตั้งก็ไปรับใช้ทักษิณเห็นไหมฮะการประชุมอยู่หนีไปชุมไปขณะที่ทักษิณไปเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนนะครับ
ครับ
ก็หนีไปไปอยู่ที่นั่นมารับประเด็นต่างๆเวลาการพูดในการโต้เถียงกันไปขึ้นนะฮะก็เหมือนกับว่าจะเอาผลประโยชน์ของคุณทักษิณและครอบครัวทักษิณนี่เป็นหลัก ผู้การพูดเรื่องผลประโยชน์ของประชาชนในประเทศชาตินี้น้อยมาก นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการพูดในการที่การปกป้อง นะฮะของเหตุการณ์ซึ่งพรุ่งนี้จะครบหนึ่งปีนะฮะแล้วผมกำลังเขียนบทความออกมาก็คือว่าเหตุการณ์หนึ่งปีนะครับตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาคมถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาคม ในปีที่แล้วนั้นนะครับมันเป็นการชัดเจนว่าเป็นเป็นมันเป็นการมีแผนการมีการเตรียมแผนมีเจตนาที่ในการจะนะฮะ
เป็นกระบวนการ
เป็นกระบวนการทั้งหมดมีความชัดเจนทั้งหมด
ครับ
เพราะเพราะไอ้ตรงนี้เราก็ติดตามตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาเนี่ยนะครับ เริ่มมาจนกระทั่งถึงสิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยมันมีการใช้กำลังกองชุดดำมีการมีอาวุธติดมีพฤติกรรมในการที่หลักฐานในเชิงข้อมูลและก็เรื่องในการที่พูดจากันออกมาเมื่อคุณริสมันคุณตุ๊ดตู่ต่างๆก็ตามเนี่ยนะหรือใครก็ตามเนี่ยพูดออกมาในชัดเจนในการที่ต้องการที่จะใช้จับตัวประชาชนเป็นตัวประกันนะจับคนเป็นตัวประกันเขาเรียกแมนชิล
ครับ
ขณะเดียวก็ก็เอา เอาเศรษฐกิจของบ้านเมืองเนี่ยมานะครับมาเป็นตัวประกันจับไว้แล้วตั้งเขตปลดปล่อยในเมืองพฤติกรรมต่างๆนี่อย่างชัดเจนแม้กระทั่งคนพวกเดียวกันนะครับ เสแดงนะฮะในเสียเสียชีวิตในในช่วงก่อนหน้าเหตุการณ์ที่จะครบวันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับปรากฏว่าทางตุ๊ดตู่แล้วก็พวกขึ้นเวทีนี่ด่ากราดเสแดงนะครับ
ครับ
ด่ากราดเสแดงแต่ว่าพอเสียชีวิตแล้วกลับยกเป็นวีรชนเห็นไหมฮะพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดและการที่บุกลงไปโรงพยาบาลจุฬาที่มีสมเด็จพระสังฆราชอยู่ไอ้เรื่องนี้ชาวพุทธทุกคนเนี่ยรับไม่ได้นะฮะแล้วก็มีการขับไล่จนสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยต้องย้ายย้ายโรงพยาบาลจากจุฬาลงกรณ์ไปที่ศิริราช
ครับ
ขณะเดียวก็ทำให้มีการเสียชีวิตคนบาดเจ็บตอนนี้ไปดูได้ครับที่เซ็นเตอร์วันนะฮะที่เป็นตึกข้างๆเซ็นเตอร์วันเนี่ยนะก็ยังร้างอยู่หลายๆแห่งก็อยู่และแม้กระทั่งศาลากลางในต่างจังหวัดที่อุดรเทศบาลเนี่ยก็ยังเป็นจักพยานอยู่แสดงให้เห็นหลักฐานที่ชัดเจนหมดการกระทำที่ชัดเจนทั้งหมดการสั่งการการต่างๆทั้งหมดไอ้พวกนี้มันเป็นการชัดเจนว่า ในสสพรรคในสพรรคเพื่อไทยเนี่ยนอกจากไม่ได้ทำการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติยังปกป้องคนผิด คนผิดก็คือที่มันมีหลักฐานชัดเจนคือคุณทักษิณนะฮะซึ่งถูกศาลไม่ใช่ศาลชั้นต้นแต่เป็นศาลฎีกาออกมาชัดเจนทั้งหมดนะฮะว่าจะต้อง ติดคุกแล้วก็หนีออกไป เพราะฉะนั้นพฤติกรรมต่างๆเนี่ยนะฮะเมื่อเปรียบเทียบในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยซึ่งฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ได้เรื่องนะฮะเราไม่พอใจแต่ขณะเมื่อเปรียบเทียบกับในฝ่ายค้านคือพรรคเพื่อไทยแล้วยิ่งแย่ไปกว่านั้นอีกอันนี้คือผลงานในเรื่องของสภาถูกไหมฮะ
ครับ
คราวนี้บทบาทในเรื่องของในในในส่วนของตัวหัวหน้าตัวจริงขึ้นมานะครับผมคิดว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะฮะไม่ว่าไม่เฉพาะเหตุการณ์ในพฤษภาเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นที่มีขบวนการขับเคลื่อนแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนไปร่วมกับทางกลุ่ม เอ เอส ที วี ต่างๆขึ้นไปเนี่ยมันก็เห็นชัด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วันการต่อสู้ของพี่น้องพันธมิตรต่างๆเนี่ยก็แสดงว่าประชาชนไม่ไม่พอใจรวมทั้งการมีการลงคะแนนต่างๆขึ้นไปไอเนี้ยมันแสดงออกเห็นชัดเห็นไหมฮะ
ครับ
ว่าพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยประชาชนเนี่ยไม่ไม่ไม่ยอมรับ แล้วก็นอกจากนั้นนะฮะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำได้ไหมครับ เหตุการณ์ที่พัทยาอาเซียนบวกหก บุกเข้าไปทำลายคุณริสมันซึ่งตอนนี้ไม่ยอมมาเนี่ยนะครับแล้วไม่รู้จะมีรายชื่ออยู่ในปฏิริษีหรือหรือไม่เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ยังหนีไปอยู่ต่างประเทศอยู่
ตอนนี้ไม่มีครับรายชื่อไม่มี
อ่าแต่ยังไม่มีใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ไอเนี้ยก็มันก็แสดงเห็นชัดแล้วก็มีเรื่องสงกรานต์นะครับ
ครับ
สงกรานต์เลือดนะฮะ แล้วก็เหตุการณ์ในพฤษภาคมในในปีนี้นะครับปรากฏว่าทางด้านของคุณวิสาคันทัพก็ออกบทความขึ้นมาคุณอาจารย์ธิดานะครับสหายปูนของผมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเพื่อนกันก็ออกบทบทความออกมาว่าของเขาที่เป็นฝ่ายสันติ <coughs> นะฮะปรากฏว่าฝ่ายของกลุ่มคนเสื้อแดงเป็นฝ่ายที่ไม่ยอมรับประชุมกันต่างๆก็ออกมาเพราะฉะนั้นสภาพต่างๆนี้ก็จะเห็นถูกไหมฮะคราวนี้ในในในเรื่องของผลงานเนี่ย ในเรื่องของไอ้การคอร์รัปชันโกงกินอันนี้เห็นด้วยว่ามันเป็นระบบเก่าซึ่งมันก็พอๆกันมาทั้งหมดนะฮะแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยยังคงไม่สามารถจะพูดได้ว่านะฮะเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ต้อง ได้ข้อสรุปว่ายังไงก็ระบบทักษิณซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีและสร้างเป็นระบบขึ้นมาไอเนี่ยมันต้องเลวร้ายกว่านะฮะในส่วนของรัฐบาลชุดนี้ถูกไหมครับ และขณะที่ในในเรื่องของผลงานไอ้เรื่องประชานิยมซึ่งมัน เป็นลักษณะที่ไม่ได้ในการที่สร้างสรรค์เนี่ยนะฮะก็ทำทั้งคู่แล้วดูเหมือนรัฐบาลชุดนี้ก็ทำมากกว่าอีก และข้อสำคัญเนี่ยคือต้องไปดูในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลเนี่ยซึ่งเราเห็นว่าไม่ถูกนะฮะนักเศรษฐศาสตร์ก็ออกมาว่านโยบายประชานิยมที่ทุ่มเงินไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องแต่ปรากฏรัฐบาลนี้ก็ทำมากกว่ารัฐบาลทักษิณอีก ซึ่งไอ้เรื่องไม่ถูกเนี่ยแต่ว่าเวลาไปการในการคนที่มีมีผลต่างๆก็เห็นผล ขณะเดียวกันในเรื่องของมวลชนเนี่ยนะครับผมจะให้ข้อมูลอย่างนี้ว่า พรรคที่เป็นพรรคมวลชนเนี่ยนะครับในสมัยผมอยู่พรรคพลังธรรมนะฮะคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์ก็ได้มอบหมายให้ผมเนี่ยก็ไปก็ไปไปแบบที่คุณไพศาลไปเนี่ยไปเจอกับในส่วนของพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งเราไปศึกษาเรื่องงานมวลชนเขาก็พาไปที่โรงเรียนของเขาที่เซี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็เล่าให้ฟังทั้งหมดไปเนี่ยเขาบอกว่าไม่ชัดเจนหมดเราฐานะที่เคยอยู่พรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยมานะครับเราก็ทำการต่อสู้มาพรรคที่เป็นพรรคมวลชนเนี่ยจะต้องมีอุดมการณ์
ครับ
นะต้องเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก แต่ว่ามวลชนของคนเสื้อแดงเนี่ยมันไม่ถือว่าเป็นพรรคมวลชนได้เพราะเหตุว่าเอาผลประโยชน์ของทักษิณเพราะเหตุว่าทักษิณเป็นคนจ่ายเงินนะฮะไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเห็นข้อแตกต่างกันทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของตอนนี้มันก็สู้กันในเรื่องอำนาจรัฐ อำนาจรัฐในในในเที่ยวนี้ในการที่จะควบคุมการเลือกตั้งสมัยก่อนเนี่ยนะฮะสมัยคุณทักษิณเนี่ยใช้ตำรวจ ตำรวจเนี่ยไปกันคนอื่นพรรคอื่นแต่ตัวเอาของพรรคตัวเองเนี่ยไปจ่ายเงินให้นะเขาก็มีการรายงานมาซึ่งเราทำให้เห็นแนวโน้มว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมทั้งหมดขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็ยังยังมองเห็นนะครับว่าโดยภาพรวมเนี่ย อีกอีกอันหนึ่งเรื่องจำนวนของสส คนบางทียังไม่ได้วิเคราะห์เสร็จนะสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการโยกย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยไปอยู่พรรคของคุณพินิจ สาม พี พรรคของคุณหลายๆคนที่ออกไปเนี่ยนะครับพรรคของคุณไปคุณสุวัฒน์เนี่ยตอนหลังเนี่ยไปรวมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นจำนวนของสสจริงๆตอนนี้อยู่นะครับผมคิดว่าก็ประมาณที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนก็ไม่ได้มากกว่ากว่ากว่าพรรคประชาธิปัตย์ แต่ว่าถ้ารวมดูในส่วนของฝ่ายรัฐบาลสสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะครับมันก็มากกว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยของพรรคของคุณทักษิณเนี่ยเพราะฉะนั้นในภาพรวมต่างๆแล้วเนี่ยผมยังมองเห็นนะครับว่า โอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนเสียงมาก มากกว่าเดิมเนี่ย น้อย นะฮะพรรครัฐบาลจะได้เสียงมากกว่าเดิม
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าพรรคของฝ่ายคุณทักษิณเนี่ยแบบที่คุณสุวัฒน์พูดเนี่ยนะครับผมคิดว่า มันก็ใกล้เคียงก็คือว่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย
ครับ
นะระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยแต่ว่าในพรรคภูมิใจไทยซึ่งจะมีสสรวมกันประมาณห้าสิบกว่าคนนะครับแล้วก็พรรคอื่นๆเข้ามาอีกพรรคของคุณสุวัฒน์พรรคต่างๆแล้วก็ที่จะจับกันเนี่ยคือว่ามันเป็นการเมืองแบบน้ำเน่าการเมืองเก่าเนี่ยนะฮะซึ่งเราไม่เห็นด้วยเราต้องการการเมืองใหม่แบบพรรคการเมืองใหม่แบบพรรคอาจจะมีเป็นพรรครักสันติก็ได้หรือพรรคมาตุภูมิก็ได้นะครับเราต้องการพรรค
ครับ
ที่มันเป็นพรรคใหม่พรรคที่มันมีองค์ประกอบที่จะไปช่วยอะไรต่างๆขึ้นมาแต่ว่าถ้าเราเทียบกับในพรรคที่เป็นพรรคเดิมต่างๆแล้วเนี่ย ความได้เปรียบเสียเปรียบต่างๆขึ้นมาโดยภาพรวมที่ผมกล่าวเนี่ยนะซึ่งอาจจะมองต่างจากคุณไพศาลเนี่ยคิดว่าพรรคเพื่อไทยโดยรวมจะลดลง
ครับ
แต่ว่าพรรครัฐบาลเนี่ยจะจะมากขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสในการแต่ว่าถ้าเป็นที่หนึ่งเนี่ยนะพรรคที่หนึ่งเนี่ยผมไอ้ตัวเนี้ยผมคิดว่าประมาณสักยังเห็นด้วยพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้มากกว่าแต่ว่ามันประมาณสักมันไม่ต่างกันมามากตัวเลขต่างกันประมาณสักสิบ
ครับ
สิบเสียงหรือไม่เกินยี่สิบเสียง
ทีนี้คุณสุวัฒน์ก็คุณสุวัฒน์ให้สัมภาษณ์วันนี้นะครับเป็นให้ให้เป็นตัวเลขมาเลยก็คือ
แต่เมื่อ ครับ ครับครับ
คุณสุวัฒน์ให้ตัวเลขมาสามชุด
อันนี้นี่ผมอ่านนะ
ชุดชุดชุดหนึ่งชุดหนึ่งเนี่ยจะบอกเลยว่า พรรคหนึ่งจะได้สองร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยแปดสิบ นี่นี่ตัวเลขชุดที่หนึ่งนะครับสองร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
ตัวเลขที่สองคือสองร้อยสามสิบต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวเลขที่สามคือสองร้อยสิบต่อหนึ่งร้อยเก้าสิบ โดยคุณสุวัฒน์เนี่ยแกมองว่าสูตรแรกเนี่ยสองร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมีความเป็นไปได้มากที่สุด รองลงมาคือสองร้อยสามสิบต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็รองลงมาคือสองร้อยสิบต่อหนึ่งร้อยเก้าสิบ
คือผมผมจะจะจะเห็นต่างนะผมคิดว่าในส่วนของที่ออกมาเนี่ยก็ก็เป็นความเห็นนะเป็นข้อมูล
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
แต่ว่าในในส่วนที่ข้อมูลที่ผมเนี่ยผมได้ข้อมูลมาจากหลายพรรค นะครับแล้วก็รวมทั้งการทำงานในพื้นที่รวมทั้งมีการติดตามตอนนี้ผมยังติดตามอยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วก็ผมไอ้ตอนเคลื่อนไหวเรื่องสภาเกษตรกรนะครับ
ครับ
เราได้ไปเคลื่อนไหวได้ไปพูดคุยแล้วไปคุยในพื้นที่ไปพูดเนี่ยคนเป็น เป็นหลักพันแล้วก็หลักหมื่นนะฮะมันก็ได้ได้สะท้อนต่างๆขึ้นมาว่าสิ่งที่ประชาชนเขาต้องการจริงเนี่ยเขาต้องการลักษณะที่ว่าอยากจะให้มีตัวแทนของพี่น้องประชาชนถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อยากจะให้มีพี่ตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรอยากให้มีตัวแทนของผู้ใช้แรงงานอยากให้มีคนตัวแทนของคนในเมืองของคนชั้นกลางของพนักงานต่างๆเหล่านี้ขึ้นไปแต่ว่าไอ้สิ่งตรงนี้เขาไม่ได้เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นคือว่าพรรคต่างๆที่มาตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลนะฮะหรือพรรคฝ่ายฝ่ายค้านเนี่ยยังไม่ได้แสดงออกการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เป็นการแก้ไขเพื่อผลประโยชน์ของพรรคการเมืองนะฮะไม่ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ย สิ่งที่พรรคการเมืองนะฮะจะต้องทำนะครับถึงตอนนี้จะต้องทำก็คือว่าจะต้องมีการแสดงออกอย่างชัดเจนจะต้องมีการสัญญาของประชาคมออกมาให้ชัดว่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยอาจจะต้องมีการที่ให้มีสสรสามโดยที่จะต้องเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนมารวมกันฝ่ายการเมืองเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีหรือมีก็เป็นส่วนน้อยเสร็จแล้วให้มีการลงประชามติไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่สนองเจตนารมณ์แบบที่ท่านอนันต์ปัญญาชุนคุณหมอประเวศหรือพี่น้องภาคประชาชนต่างๆนะที่มาชุมนุมกันอยู่นะครับไม่ว่ากลุ่มพี่น้องเกษตรกร
ครับ
คนต่างจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องต่างเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องการสิ่งตรงนี้ทีนี้กลับมาในเรื่องที่พูดถึงคุณสุวัฒน์เนี่ยที่ผมก็บอกแล้วว่าข้อมูลตัวนี้ถ้าจากการที่ประเมินเนี่ยมันจะต่างกัน
ครับ
คือคือตัวเลขเนี่ยมันพรรคที่หนึ่งพรรคที่สองเนี่ยจะใกล้
คือคือตัวนี้เอามาเป็นตัวเทียบครับตัวเทียบครับ
จะใกล้ใกล้เคียงกันแต่ผมคิดว่ามันจะอยู่ประมาณที่ถ้าจะเห็นตรงกันก็คือว่าทั้งสองพรรคเนี่ยจะไม่เกินสี่ร้อย
ครับ ครับ
นะครับก็จะคงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยทั้งสองพรรคโดยที่มีแนวโน้มในตอนนี้นะครับก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะได้มีมากกว่าประมาณสักห้าสิบ สิบ ห้าสิบถึงห้าถึงสิบเสียงแต่การที่พรรคประชาธิปัตย์ไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทยและพรรคของคุณบรรหารมาจับมือเนี่ย สามพรรคเนี่ยยังไงมันก็ต้องเกินสองร้อยห้าสิบละ
ครับ
นะฮะนอกจากว่ามันมีเหตุการณ์ซึ่งไอ้นี่คือเป็นการประเมินในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เราจะเห็นตัวแล้วหลังจากนั้นนะครับวันที่ยี่สิบที่จะมาลงสสเขตเห็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราคงจะสามารถเห็นภาพรวมที่แท้จริงว่าเป็นอย่างไร
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าพี่น้องประชาชนจะต้องการการการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งก็คือแน่นอนละมันต้องมี พรรคใหญ่สองพรรคเนี่ยกันไปชิงกันไปแล้วก็มีพรรคร่วมแต่ผมอยากอยากจะเห็นพรรคเล็กๆถ้าเราศึกษาการเมืองในว่าทางยุโรป
ครับ